สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคนครับ ยินดีต้อนรับลูกๆเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์ นะครับ วันนี้ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ หก เกี่ยวกับรูปเลขาคณิต ซึ่งจะเป็นเรื่องของระนาบจุดเส้นตรงรังสีส่วนของเส้นตรงและสัญลักษณ์ชั่วโมงที่ สาม วันนี้จะเน้นไปที่ส่วนของเส้นตรงนะครับ เดี๋ยวลูกๆไปดูวิดีโอ ประกอบการสอนของคลิปนี้นะครับ
ตอนนี้ปุ๊กกำลังให้คุณพ่อทบทวนบทเรียนที่เพิ่งได้เรียนมาในวันนี้ น้องๆอยากรู้หรือเปล่าครับว่าปุ๊ก วันนี้ปุ๊กได้เรียนเรื่องอะไรมาล่ะลูก
วันนี้คุณครูสอนเรื่อง เส้นตรง ส่วนของเส้นตรง รังสี และส่วนประกอบของมุมค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพ่อจะทบทวนตามที่หนูได้เรียนมาเลยนะลูก
ค่ะคุณพ่อ
แต่ก่อนอื่นพ่ออยากให้ปุ๊กทำกิจกรรมจับคู่ภาพกับคำที่กำหนดให้ ซึ่งพ่อได้ทำไว้เพื่อเป็นการทดสอบว่าปุ๊กมีความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนหรือไม่
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างปุ๊ก ทำได้หรือเปล่า
พอได้ค่ะ
อืมดีแล้วถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันดีกว่า ปุ๊กลองบอกพ่อสิจ้าว่าส่วนของเส้นตรงเส้นตรงและรังสีคืออะไร
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นหนูจะอธิบายทีละคำนะคะ
ดีแล้วลูกฝึกการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนจะได้เป็นคนมีระเบียบอ้าวว่ามาพ่อฟังอยู่
ส่วนของเส้นตรงเป็นเส้นที่มีจุดปลายทั้งสองข้างดังภาพ จากนี้เรากำหนดจุด เช่น จุด A และจุด B เป็นจุดปลาย ก็จะได้ส่วนของเส้นตรง เอ บี หรือส่วนของเส้นตรง บี เอ ค่ะ
ใช่แล้วลูกนอกจากนี้เรายังสามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ได้นะปุ๊กเช่นส่วนของเส้นตรง เอ บี แทนด้วยสัญลักษณ์โดยขีดเส้นตรงไว้ด้านบนแบบนี้ หรือส่วนของเส้นตรง บี เอ ก็แทนด้วยสัญลักษณ์โดยขีดเส้นตรงไว้ด้านบนเหมือนกันจ้ะ อืมแล้วเส้นตรงล่ะ
เส้นตรงคือเส้นมีหัวลูกศรทั้งสองข้าง แสดงว่าสามารถต่อออกไปได้ไม่สิ้นสุด แล้วเรากำหนดชื่อของเส้นตรง เช่น เส้นตรง เอ บี หรือเส้นตรง บี เอ และเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ
เก่งมากเลยลูก ถ้าอย่างนั้นแล้วรังสีล่ะ
รังสี คือเส้นที่มีจุดปลายหนึ่งจุด และปลายอีกข้างมีหัวลูกศร แสดงว่าต่อออกไปได้ไม่สิ้นสุด
เก่งมาก ถูกต้องแล้วลูก แต่ลูกรู้หรือเปล่าว่าการเรียกชื่อรังสีนั้นมีความพิเศษกว่าการเรียกชื่อส่วนของเส้นตรงและเส้นตรง
ยังไงล่ะคะ
การเรียกชื่อรังสีเนี่ยจะแตกต่างกับการเรียกชื่อส่วนของเส้นตรงและเส้นตรงคือ การเรียกชื่อรังสีจะใช้จุดปลายเป็นตัวขึ้นต้น เช่น รังสี เอ บี ซึ่งมีจุด A เป็นจุดปลาย สามารถเขียนแสดงได้ดังภาพที่หนึ่ง แต่ถ้าหากเราเรียกชื่อรังสีกลับกัน เป็นรังสี บี เอ ก็จะมีจุด B เป็นจุดปลาย การเขียนรังสีก็จะแตกต่างกัน ดังภาพที่สอง
ดูคลิปวิดีโอประกอบการสอนเข้าใจไหมครับ เดี๋ยวจะเน้นไปที่ การเขียนชื่อและสัญลักษณ์แทนส่วนของเส้นตรงนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ ที่ลูกเห็นนะครับเป็นเส้นตรงกข นะครับเป็นเส้นตรงกข เมื่อ ลบปลายลูกศรออกข้างหนึ่งจะกลายเป็นรังสีกข เมื่อลบปลายอีกข้างหนึ่ง จะเป็นส่วนของเส้นตรงกข หรือ ส่วนของเส้นตรง ขอก ครูเขียนตกตรงนี้ไป ส่วนของเส้นตรง เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ก็จะเขียนได้ว่า ลูกดูนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเขียนได้ว่า ถ้าเป็นส่วนของเส้นตรงกขสัญลักษณ์ก็จะเขียนว่า ก ขแล้วก็มีส่วนของเส้นตรงขีดกำกับไว้ข้างบน อ่านว่าส่วนของเส้นตรงกข เพราะฉะนั้นส่วนของเส้นตรงขก ส่วนของเส้นตรงจะเป็นเช่นเดียวกับเส้นตรงก็คือเรียกสลับกันได้นะครับ เรียกสลับกันได้ ซึ่งแตกต่างจากรังสี รังสีจะต้องเรียกจุดปลายขึ้นก่อนเท่านั้นนะครับ ส่วนของเส้นตรงเรียกสลับกันได้ ส่วนของเส้นตรงขอกสัญลักษณ์ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ขอก แล้วก็มีขีดข้างบนนะครับ มีส่วนของเส้นตรงขีดไว้ข้างบน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สามารถเรียกสลับกันได้นะครับ สัญลักษณ์ก็เขียนได้สองแบบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูที่แบบฝึกหัดกันครับลูก สำหรับแบบฝึกหัดนะครับ จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับสำหรับวันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จะอยู่ที่หน้าที่ หนึ่งร้อยเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสอง นะครับ เริ่มด้วยข้อที่สี่ใหญ่นะครับ ขีดถูกในช่องสี่เหลี่ยมที่มีส่วนของเส้นตรงนะครับ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม นะครับ ทั้งหมดมี สิบสอง ข้อนะครับ ข้อใดมีส่วนของเส้นตรงเป็นส่วนประกอบของรูป ก็ ขีดถูกนะครับ ต่อมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ หน้าที่ หนึ่งร้อยสอง เขียนชื่อและสัญลักษณ์แทนส่วนของเส้นตรง ข้อที่หนึ่ง ชื่อ ส่วนของ เส้นตรง เขียนได้ สองแบบนะครับ คอนอ หรือส่วนของ เส้นตรง นค เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ก็คือ คอนอ แล้วก็มีขีด หรือ นค ก็มีขีดแบบนี้นะครับ ทั้งหมดมี ห้า ข้อ ให้ลูกลองทำดูนะครับ เสร็จแล้วก็ ถ่ายรูปส่งให้ครูนะครับ ถ้าเกิดว่า ลูกไม่สะดวกก็ให้ นำมาส่งคุณครูในวันศุกร์นะครับ เพื่อครูที่จะเพื่อที่ครูจะได้ตรวจให้ลูกนะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ก็เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ